สวัสดีครับพี่น้องส่องพระส่องแนวคิดวันนี้มาคุยถึงเรื่องพระวัดพลับ พระวัดพลับเนี่ยองค์เล็กๆเนี่ย ส่องแล้วเหมือนสร้างเมื่อวานเนี่ยแต่ความจริงไม่ใช่นะพี่น้องครับ สร้างเมื่อ สองร้อยสามสิบแปด ปีที่แล้วอ่าสองร้อยสามสิบ ปีที่แล้วนะครับก็คือสร้างปีพศสองพันสามร้อยแปดสิบ สมัยรัชกาลที่สาม ผู้ที่สร้างนะครับเราเข้าใจว่าเป็นพระสังฆราชสุขไก่เถื่อน แต่จริงๆนั้นร่วมกันสร้างกับหลวงตาจันหลวงตาจันนะครับเป็นคนสร้างแล้วก็พระสังฆราชสุขไก่เถื่อนเนี่ยก็อยู่ด้วยกันนะก็ทำด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะคุ้นเคยว่าเป็นเนื้อพระของพระสังฆราชสุขไก่เถื่อนซึ่งท่านก็มีความชำนาญจริงในเรื่องของพระเนื้อผง นะครับ ลักษณะของพระวัดพลับนะครับสร้างเสร็จ สองพันสามร้อยแปดสิบ สมัยรัชกาลที่สามก็บรรจุในกรุ หลังจากนั้นอีกเก้าสิบปีแตกกรุออกมาก็คือพศสองพัน สี่ร้อยเจ็ดสิบแตกกรุออกมานะครับอีกเก้าสิบปี นับปัจจุบันนี้สองร้อยสามสิบกว่าปีนะครับพระวัดพลับ ก็ยังมีความสวยความสดความใหม่ความงดงามอลังการงานสร้าง เป็นเนื้อต้นแบบของพระสมเด็จ ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าใครดูพระวัดพลับเนื้อวัดพลับทะลุปูโปร่ง เนื้อสมเด็จแค่ดีดนิ้ว เพราะว่าครูบาอาจารย์สายเดียวกันแนวเดียวกัน เอกลักษณ์ของพระวัดพลับก็คือ เนื้อพระเพราะพิมพ์มีถึงแปดพิมพ์เราไม่มีทางที่จะจำพิมพ์ได้หมดถ้าไม่ใช่โคตรเซียน เพราะฉะนั้นหลักการง่ายๆก็คือ ดูความหนึบความนุ่มความฉ่ำ นะครับความเป็นลักษณะของเป็นปุยเมฆเป็นลักษณะของการ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะฮะ คล้ายๆกับ เอ่อเป็นวุ้นนะครับเนื้อพระนี่จะมีความหนึบความนุ่มความใส มีความหนึบความนุ่มความใสพอเนื้อปูนสมัยเมื่อสามร้อยกว่าปีที่แล้ว นะครับ ปูนเปลือกหอยผสมกับผงมงคลต่างๆนะครับ สมัยนี้มันไม่มีแล้ว ปูนสมัยนี้กับปูนเมื่อสองร้อยกว่าปีที่แล้วเนี่ยมันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นทำปลอมให้ตายยังไงมันก็ไม่เหมือน ถ้าคนที่ดูเป็นก็ดูเป็นอยู่นั่นเองคนที่ดูไม่เป็นก็ดูไม่เป็นอยู่นั่นเองครับเพราะฉะนั้นถ้ามีพระวัดพลับสักเสี้ยวหนึ่งสักองค์หนึ่ง ให้เราส่องส่องส่อง ส่องแล้วก็ส่องไปที่เนื้อให้ติดตาติดใจให้เข้าใจพอมองปุ๊บให้รู้เลยเนื้อแท้เป็นอย่างนี้ องค์หนึ่งไม่แพงมากนะครับ หกหลัก นะฮะสวยๆก็หกหลักเจ็ดหลักก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ใครจะหามาได้แต่ว่าสำคัญที่สุด เนื้อพระ ความหนึกนุ่มของพระ นะครับความใสความฟูนะครับ เป็นสิ่งสำคัญที่สุด นี่คือพระซึ่งมีอายุยาวนานมากเป็นต้นแบบของพระวัดระฆัง ถ้าใครทะลุพระวัดพลับคนนั้นทะลุพระสมเด็จ ใครทะลุพระวัดพลับคนนั้นทะลุพระตระกูลสมเด็จทั้งหมดของสมเด็จโต นี่คือความสุดยอดยิ่งใหญ่อลังการเพราะฉะนั้นพี่น้อง ศึกษาไว้ไม่เสียหลาย เป็นแล้วเป็นเลยเหมือนขี่จักรยานเหมือนขี่มอเตอร์ไซค์ความรู้มีค่ามหาศาลพี่น้องที่รักครับขอให้พี่น้องโชคดีครับ